เออสวัสดีค่ะ
อะไรนี่มากอะไรอันนี้นะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แฟมิลี่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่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 
อะไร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 
โอ้
อืมหืมหืมห
มาแล้
ื
ว
ม
มาแล้ว
แก้วตา สัญญาว่าไปหนึ่งวัน
อาย่า
อันนี้กี่วัน
เมื่อกี้เห็นสายเห็นสายตรงมาหาป้าไทยบ้าน กลิ้งกลิ้งกลิ้งบอกให้ไปรับด่วนแล้วกำลังจะไปรับแล้วทำไมมาไวจัง
นั่นแหละ มาไวแล้วเอาฟุมาพอดี
โห อื
โอ้โห
ม
จากอีหยังเป็นอีหยังนะคะพี่น้อง
ได้อะไรมา
อืม
เต็มตะกร้า
อ่ะ
โอ้โ
เลย
คนดูเบิ้ง
ห
ของ
เอา
มามา
ฝาก
เอา
มาคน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 
จากกกอก
เอา
ต้อง
สอบเด้อพี่น้องสอบ
มีของมาฝาก
ใครมาต้องตรวจก่อนนะ
เด้อ
โอ
เนาะก่อนจะผ่านนะคะก่อนจะผ่านต้องตรวจก่อน
้ โอ้มีของมาฝากเต็มเลย
อุ้ยเขาเอิ้นพักยังนี่ภาษา
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผักก้านจอง
ใครจะเป็นคนชิมก่อน
หมากยังนี่
นี่ไง ชิมก่อน
หมากก้าน
เอ้า
กระทัน
จอง
มากระทัน
อ๋อปูน่ะของฝากพี่น้องเอ
หมากกะทันนะพี่น้อง
มีของฝากย่าผ้าผมได้หันนะ
้ย
หุย
เบิ่งดู
บ่
มีของฝากย่าพาด้วย
มีอะไร
ของฝากย่าผ้า
เอาดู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 
มี
ใส่แค่หมาก
มีอะไร
เออ
นี่บอก
หมากแมน
เออเออเอาของฝากย่าพา
เอาโทษ
ยาชิบอกมีของฝากย่าพามาฝากด้วย
โอ้โห
หึป่าไทยบ้าน
ป่าบอกให้ไปทำธุระด่วนนะคะ ธุระด่วนคืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินนะคะ ตอนแรกว่ามีมอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เอาลงมาเนาะ ก็เลยด่วน ก็เลยเดินนะคะ ด่วนมากนะคะ อุ้ยเมื่อคืนนี้นะคะ เอาผักหวานมาย้ายมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเห็นดอกไม้นะคะ เราก็จะเก็บไปหวานนะคะ
แล้วมันเอ็ด
พันนี้พันดอกดาวเรืองลายนะคะ
โต๊ะตัวนี้
สลับสีเนาะ
เอ็ดนั่นเลยก็ได้เฮ้ยมัน
แต่มันดอกเล็กนะคะ แต่ว่ามันก็สวยนะคะ
ได้
ดอกเล็กแต่สีสันมันสวยแจ่มมากเลยนะคะ
สั้นต้นเดียวนี่นะ เรียกเรียกลิ้นมัน
เราจะเอาไปหวานเนาะ
เรียกว่ามัน เออเอาตัวไม้เลย
ขยายพันธุ์เองนะคะ
อืม
อ้าว มันมีอยู่บ่นี่
เอาเอาเอาห้องห้องละห้องตัวนั้นมันต่ำกว่า
โอ้มีอยู่ น่าจะขึ้นอยู่นะ
ตัวนี้มันไม่พุดมันพอดีแล้วล่ะเบิ้งอันนี้นะเอออันนี้นะค่อยเอา
ได้ยินเสียงนะคะ เขาทำอะไรกันอยู่เนาะตรงนี้อ้าว
ตั้งตั้งมาติดเส้นเนาะ
โอ้โหดอกฝ้ายบาน
ตั้งมาติดเส้น ปั๊บแล้วก็ยิงตุ๊บลง
เก็บไปเข็นฝ่ายพี่น้อง เก็บไปยัดใส่ผ้าห่ม
ตัวตัวมันลื่นลงไปเพราะว่ามันระดับ
โอ้โห ดอกฝ้ายบานแล้วสวยมากเลยนะคะ อ้าว สองหนุ่มนี้ทำอะไรกันเนาะ นี่ ติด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 นี่
มันระบบเสียงมันระบบเสียงเอารถ
บ่เป็นหยังเสียงก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
เอาคือยาดอกจะกินเนี่ยมันเสียงมันเนาะ
สองหนุ่มจะทำอะไรเนาะนี่
ก็ดีตัวมันแนบๆนั่นน่ะ
ทำห้องน้ำ
โต๊ะไม่เลยจะเอาตัวเลือกเป็นหลักนะ
ทำห้องน้ำให้แอดมินนะคะ
เอาฟังเท่านี้แล้ว
เอาฟังเรื่องนี้กับโต๊ะก่อนเบิ่ง
ที่ได้อันนั้นมัน
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้าขี้ไม่
มีลุงหว่างนะคะ ช่างดำนะคะ กล้วยออกลูกแล้วนะคะ
ตัวฟังคุณนะ
อันนี้คือกล้วยอะไรนี่
หาความเถียง
ออกลูกแล้วนี่กล้วยเครือนี้นะคะกำลังออกลูกนะคะกำลังออกปีนะคะ เครือนี้ก็งามงามอันนี้ก็จะออกเหมือนกัน
อำเภอเตาง้อย
อันนี้ก็จะออกปีเหมือนกันอุ้ย
จังหวัดสกลนคร
ปลานะคะ
เมืองเตางอยบ่
ปลาเยอะมากเลย
อำเภอเตางอย
วันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะคะวันนี้เราจะมาปลูกผักกันเนาะ
เอาเมืองแต่เมือง
อุ้ยดอกไม้อะไรนี่ ออกดอกแล้วนะคะกำลังตุ้มๆอยู่เลย พันดอกดาวเรืองนะคะมันแห้งแล้วเก็บก่อนนะคะ เก็บไปหว่านก่อน โอ้โหปลานะคะ ปลายังอีกเยอะเลย โอ้โห แปลงผัก ดอกใหญ่ๆนะคะ ส่วนฟักทองก็ใบใหญ่มากเลย ส่วนผักขมก็เก็บนึ่งได้แล้วนี่ เดี๋ยวมันจะแก่ ผักขมใหญ่ ป้าดกุหลาบดอกนี้งามจัง น้ำรอบบ่ายนะคะ รอบเช้ารดไม่เสร็จนะคะ รอบบ่ายก็เลยมารดน้ำนะคะ เอ้าผักเสี้ยนฝรั่งตัวนี้ แม่ดาหวานเยอะอยู่นะผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ว่าตอนตอนที่แม่ดาหวานนั้นมัน หญ้ามันรกเนาะ หญ้ามันรกอยู่นะคะ เอ้า สายป่านนี้แล้วก็ยังร้องอยู่โอ้รดน้ำให้มันก่อน ฝุ่นมันฝุ่นมันจับ โห ล้างฝุ่นออกก่อนนะสีสันจะได้สวยงาม สีสันจะได้สวยงามอุ้ยหอม นี่ไม่ได้เอาหอมมาไว้ตรงนี้กำลังขึ้นอยู่ อ้าวผักเสี้ยนฝรั่งออกดอกแล้วนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ สลับสีเนาะ อ้าวอันนี้ทำไมออกดอกแบบนี้ล่ะทำไมดอกไม่สวยเลย ดอกเป็นอะไรทำไมไม่สวยเลย ดินแห้งไปหรือเปล่า นะคะ ดินแห้งไปหรือเปล่านะคะ อืมหอม แผ่นใหญ่ๆนะคะ มาแล้ว ที่แผ่นใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ หอมก็กำลังงาม นี่แม่ดาเอาหอมไว้ตรงนี้ด้วย กำลังขึ้นอยู่